นี่ในการนึ่งของเรานะคะ ก็นึ่งไม่ยากหรอกค่ะ นึ่งจนแก๊สดำนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราทำหมกปลานิลนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นผักกาดนะ เป็นกระชายนะคะ รองข้างล่างนะคะ น่ากินไหม มากินด้วยกันดู
มีแค่นี้ ก็กินแค่นี้ ห่อหมกปลานิล ง่ายๆ สไตล์ของเรา น้ำพริกปลา อร่อยอร่อย คอนเฟิร์มความอร่อย มาเด้อ มากินด้วยกัน มากินข้าวกับเราเด้อ เรามีพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาของเราทำง่ายๆ นะคะทุกคน ทำใส่ตู้ไว้ ทำพริกน้ำปลาแล้วนึกถึงสมัยทำงานโรงแรมนะคะ จะทำงานกะกลางคืนนะ แล้วก็จะเตรียมพริกน้ำปลา เตรียมอะไรไว้ให้กะเช้านะคะ มาเด้อ มากินห่อหมกปลา ตัวนี้จะเป็นปลานิลนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรของเราเองนะ เราจะไม่ใส่กะทิราดด้านบนนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปมิกซ์กับพริกแกงเนาะ เนี่ยค่ะ เราทำสามห่อเมื่อคืนนี้ เหลืออีกสองห่อนะคะ แล้วก็ข้าว มาเด้อ มากินด้วยกัน มาแซ่บๆ ด้วยกัน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นผักกะหล่ำนะคะทุกคนเนาะ ผักกะหล่ำนะคะ ผักกะหล่ำแล้วก็กระชาย ต้นหอมผักชีนะ แล้วก็พริกแกงของเราเป็นสีเหลืองๆ นะคะ จะเป็นพริกแกงเหลืองเนาะ เราไม่ได้ใส่พริกแกงแดงนะคะ แล้วก็กินกับพริกน้ำปลา อร่อยอร่อย ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ